จริงๆมันก็อาจจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ครับว่ามันเป็น ระบบแบบประชาธิปไตย ของคน 1% นั่งคิดเล่นๆว่าถ้าเขาตั้งค่าสมัครสักแบบ 25,000 อะไรเงี้ยหรือว่านับตามทรัพย์สินที่มีที่ดินอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบ ระบบที่ คน ชั้นปกครองเท่านั้นที่จะเข้ามาได้ มันมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ18 ล้านคนเนี่ยที่เป็นคนวัยทำงานเนี่ย รายได้ต่อเดือนไม่ถึง 15,000 บาทเพราะฉะนั้นเงิน 2,500 เนี่ย เป็นอะไรที่ เยอะมากๆสำหรับคนส่วนเพราะฉะนั้นมันก็เลยกันคนส่วนใหญ่ออกไป อย่างเสียไม่ได้ ซึ่งมันก็กลายเป็น สิ่งที่กีดกันนะครับมันไม่ใช่ระบบที่โอบรับทุกคนแล้วให้ทุกคน มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน มันอาจจะฟังดู ฟังกติกาแล้วมันดูแบบ สิ้นหวังเนาะมันดูแบบโอ้ยากจังเลยอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนตัวมองว่ามันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งในการเก็บเกี่ยวผู้คนในการ organize ผู้คนคือ เป้าหมายของเราคือสังคมประชาธิปไตยเนาะสังคมที่คนเท่าเทียมกัน ทั้งในทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนาะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้อะ หัวใจสำคัญอะ มันไม่ได้อยู่ที่ผู้มีอำนาจมันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายมันไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ60มันไม่ได้อยู่ที่รัฐหรือทุนแต่มันอยู่ที่พวกเรา ว่าพวกเราออแกไนซ์กันได้หรือเปล่า แล้วสนามสวก็เป็นอีกสนามหนึ่ง ที่อาจจะเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดก็ได้ที่เราจะออแกไนซ์กันว่าเราเอาจริงไหม เราจะเอาจริงไหมสังคมที่เท่ากันอ่ะเราจะเอาจริงไหม
ได้รู้ถึงเงื่อนไขแล้วก็เรียกว่าเหลี่ยมของเขาดีกว่าเหลี่ยมของฝั่งผู้มีอำนาจว่าแบบเขามีแบบสงกสงแงกอะไรมากน้อยแค่ไหนอ่ะสำหรับเราที่เป็นคนรุ่นใหม่เนาะเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วหนูอายุไม่ถึง40แบบนี้แต่ สิ่งที่หนูอยากฝากไปบอกถึงทุกคนนะคะเหมือนที่พี่ถึกบอกว่าเมื่อกี้ถ้า เราคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติมากพอให้ย้อนไปดูสว250แล้วก็มีคำหนึ่งที่หนูนึกขึ้นได้สภาพสว250คือแบบ ถ้าจะคิดว่าตัวเองดีไม่พอนั่นแหละย้อนไปดูว่าสิ่งที่เขาทำกับประชาชนสิ่งที่เขาปฏิบัติ ต่อสื่อหรือสิ่งที่เขาแบบสื่อสารกับประชาชนมันเป็นยังไงอ่ะ นั่นแหละหนูคิดว่าทุกคนดีพอที่จะเป็นสวชุดนี้ได้แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะในฐานะของคนที่ไม่มีสิทธิ์เนาะอยากส่งข้อความถึงทุกคนที่มีสิทธิ์คือหนูอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เรามีการเคลื่อนไหวอ่ะอย่างหนูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมา ตื่นตัวทางการเมืองเพิ่งจะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงปี63แบบนี้ค่ะแต่หนูอยากให้เรามองย้อนไปไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี53หรือแบบ เมืองเรียกร้อง อะไรที่ผ่านๆมาอยากให้ทุกคนจำความโกรธความสิ้นหวังความผิดหวังในทุกๆอย่างที่เรา รู้สึกว่าเราส่งเสียงไปมากแค่ไหนมันก็ไม่ถึงผู้มีอำนาจที่อยู่ข้างในนั้นพอดีอ่ะไม่ถึงสักทีอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงสวที่ชุดใหม่เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่สำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนแล้วก็หนูเชื่อว่าเสียงของประชาชนจะไปถึงอย่างน้อยมันกระเถิบไปอีกนิดนึงได้ก็ยังดีค่ะอยากฝากทุกคนจริงๆที่อายุ40ขึ้นไปให้ไปสมัครสวกันด้วยค่ะ